กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับเนาะแฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้เนาะพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้อง นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่15เมษายนแล้วพี่น้องนะครับเนาะ วันที่15เมษายน2568พี่น้องมื้ออื่นก็เป็นวันที่16พี่น้อง นะครับแนวทางเล่ารัฐบาลไทยพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่วันที่กันซะก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิได้มาย้อนเบิ่งแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ไผดุดไผเข้างวดที่ผ่านมานะครับของแต่ละสำนักเด้อ แต่ละสำนักมีใครเข้า มีใครหลุดพี่น้อง นะครับ รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาเนาะ พี่น้อง งวดที่ผ่านมาเนาะ รัฐบาลไทย ออกอะไรเนาะ ก็จะดีก็ลืม คือว่าเขานะพี่น้องนะคือว่าเขานะรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมา87พี่น้อง87กับ36เนาะ นะครับ87กับ36นะครับ เอาพี่น้องนะครับมาเบิ่งกัน นะครับมาชมมาพิจารณากัน นะครับ เดี๋ยวใส่วันที่ก่อนพี่น้องวันที่ก่อนเด้อ วันที่10วันที่16เมษายนเนาะ16เมษายน วันที่16เมษาคือพรุ่งนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเด้อ เมษายน ฝ่าๆนี่พี่น้องเอ้ยไปทุลัง อะไรก็ได้ยากเทศกาลพี่น้องเอ้ย นะครับเมษายน2568พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องบ่ได้ลงให้เบิดเด้อ พี่น้องเอ้ย นะครับ รัฐบาลไทยเด้อ รัฐบาลไทย นะครับ รัฐบาลไทยพ่อใจดีนะครับ นะครับรัฐบาลไทยพ่อใจดีวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบน ล่าง เดี๋ยวพ่อใจดีจัดชุดเต็มเด้อ วิ่งบนล่าง5กับ9เด้อ5กับ9พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งจับคู่พี่น้องนะครับรอจับคู่ นะครับ การจับคู่พี่น้อง การจับคู่ของพ่อใจดีนะพี่น้องเนาะ จับคู่5เนี่ยพี่น้องสักคู่หนึ่ง5 0 5 1 5 2 5 4พี่น้องนี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องมักกะจัดขัดกับพานพี่น้องบ่ว่ากัน แนวทางมีเขามีหลุดได้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ9 0 9 1 9 2 9 4นะครับนี่คือแนวทางอัน สวยสดงดงาม จับให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่พี่น้องอันนี้รัฐบาลไทย นะครับรัฐบาลไทยเด้อ รัฐบาลไทยพ่อใจดีนะครับพี่น้องนะครับ วันที่ 16 เมษายนพี่น้อง นะครับวันที่ 16 เมษายนเด้อ รัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้อง นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง 5 กับ 9 จับคู่พี่น้องจับคู่ 50 51 52 54พี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางจับเลขชุดที่ 1พี่น้องนะครับจับเลขชุดที่ 1นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับเนาะชุดที่ 2พี่น้อง 90 91นะครับ 92 94พี่น้อง นี่คือแนวทางของ นะครับ พ่อใจดีเด้อพี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดเอาฟันธงไปในตัวเลยพี่น้อง ไม่รอช้านะครับนะไม่รอช้าเด้อเพราะว่าเวลาบ่มีพี่น้องสิได้ประมาณจัก3อาจารย์นี่แหละ นี่พี่น้อง นะครับสิได้ประมาณ3อาจารย์เด้องวดวันที่1นี่ นะครับเพราะว่ามันมีธุระหลายอย่างพี่น้องนะครับเนาะ จังซี่ก็เอาถือกันละเนี่ย นะพี่น้องนะครับฟันให้เลยนะครับฟันให้เลยชอบก็จัดขัดก็ผ่านไม่ว่ากัน นะครับเนาะ นี่พี่น้อง นะครับนี่คือของพ่อใจดีเด้อ นะครับ ฟันที่5เม็ดเดียว จับคู่ฟันธงที่52พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอได้เลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องได้ให้กำลังใจกันหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ